ได้เรื่อง
เว้ยดูดี
ได้เรื่องครับคันนี้จาก เอ พี เอ็น Performance ครับ สี่สิบสอง อรรถพันธ์ สิทธิธนโภคี
นัดแรกไม่ต้องพูดถึง
ไม่มีเวลาดีกว่า
มาดูรันนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ต้องได้ครับต้องได้ครับ
ลุ้นตั้งแต่ ผมลุ้นคันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ทางบ้านบอกเอาดีทั้งใจ
ครับ
วัยรุ่นเยอรมันครับเออ
อ่า
คือถ้าคันนี้วิ่งได้มันจะเร็วมากเลยนะครับ
ถูกต้อง
ที่ที่ผมดูต่างประเทศอะที่โปแลนด์อะ
โอ้โห อ่า
โอ้โหไป
มันพุ่งมันจรวดอะ
เดี๋ยวนะท่อหลุดปะน่ะ
ท่อหลุดท่อหลุดโอ้โหไม่ร้อนนะนะ
โอ้โหเหี้ยมือทำด้วยอะไรวะน่ะ
เออนั่นแหละร้อนแล้วเพิ่งรู้ตัว
ไอ้เหี้ยมือเขาทำด้วยอะไรวะน่ะหนัง
เขาเพิ่งรู้ตัว
หนังติดไปแล้วมึงน่ะกูว่า
<laughs>
โอ้โห
อ่ะ
ไอ้เหี้ยระบบ
ง่ายงั้นเลยอ่ะ
ระบบท่อ separate
เออสไลด์ก็สไลด์ล็อกนะแต่ไปเอาบัวหิมะทามือด้วยนะฮะ
ขอให้ได้ครับวัยรุ่นเยอรมันครับ
ครับ
เอ เอ็น พี Performance ครับดี
โอ้เสียง
ไปเออเอาเอาเอาดิ
เอาให้จบ
ช่างแม่งมันอะไรให้มันพังไปเลย
แหม
กัดฟันหน่อยวะ
สิบสองสี่สี่ศูนย์
กลับบ้านครับอีกหนึ่งคันครับ
ครับ
bye bye ท้องฟ้า
บายบายสายลม
จิตใจดวงกลมๆใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่ตอนนี้กลับบ้านสามคันแล้วครับกลับบ้านสามคันเท่ากับว่าที่เหลือเนี่ย
ต้องวิ่งให้ได้เร็วกว่า เก้าจุดเก้าศูนย์
เอาให้ผ่านตัดตัว
น่า